เด็กสามารถเรียนดนตรีหรือร้องเพลงได้ตั้งแต่กี่ขวบคะ
ปัจจุบันนี้นะคะ เด็กสามารถเริ่มที่จะสัมผัสดนตรีได้ตั้งแต่ขวบกว่าๆแล้วว่า แต่ว่าในกิจกรรมเด็กเล็ก ดนตรีเด็กเล็กเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมด้วย แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีว่าเรียนตัวต่อตัวกับครูเนี่ย ครูเอ๋มักจะบอกกับพ่อแม่ผู้ปกครองว่า ขอแค่คุยกันรู้เรื่องก่อน <laughs> หมายความว่าพูดซ้ายไปซ้าย พูดขวาไปขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสามารถคุยกันรู้เรื่องเนี่ยเรียนได้แล้วค่ะ ข้อจำกัดเรื่องของอายุเนี่ยมันลดลงไปทุกทีทุกที ล่าสุดนะคะ ครูเอ๋เห็นน้องเป็นเด็กญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งร้องเพลงตั้งแต่2ขวบขึ้นเวทีนะคะ แล้วร้องเพลงได้น่ารักมากนะคะ นั่นก็เลยบอกว่าตายแล้วเมื่อก่อนนี้เราบอกว่าสัก4ขวบค่อยเริ่มเรียนดนตรีหรือร้องเพลงไม่ใช่แล้วค่ะ ข้อจำกัดตรงนี้ลดลงไปแล้ว ขอแค่คุยกันรู้เรื่อง รู้ว่าครูพูดคำนี้แล้วต้องการให้หนูทำอะไร เด็กๆก็เริ่มเรียนได้แล้วค่ะ ฉะนั้นตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เริ่มต้นได้แล้วค่ะ ถ้าพร้อมส่งน้องไปเรียนเลย น้องจะได้ฝึกการเข้าสังคมด้วยนะคะ